การลาของข้าราชการกรุงเทพมหานคร นำเสนอโดยฝ่ายบริหารงานทั่วไป สำนักงานการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดกรุงเทพมหานคร
การลาของข้าราชการกรุงเทพมหานครมีทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภท หนึ่ง ลาป่วย สอง ลาคลอดบุตร สาม ลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตร สี่ ลากิจส่วนตัว ห้า ลาพักผ่อน หก ลาอุปสมบทหรือลาไปประกอบพิธีฮัจญ์ เจ็ด ลาเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพล แปด ลาไปศึกษาฝึกอบรมปฏิบัติการวิจัยหรือดูงาน เก้า ลาไปปฏิบัติงานในองค์กรระหว่างประเทศ สิบ ลาติดตามคู่สมรส สิบเอ็ด ลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการลาของข้าราชการกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอง พระราชกฤษฎีกาการจ่ายเงินเดือนเงินปีบำเหน็จบำนาญและเงินอื่น ในลักษณะเดียวกันพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม สาม พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ข้าราชการลาอุปสมบทพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สี่ มติกกครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้า มติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการเข้าร่วมกิจกรรมกีฬา หก มติคณะรัฐมนตรีในการให้ข้าราชการและลูกจ้างกรุงเทพมหานครที่เป็นสตรีไปถือศีลและปฏิบัติธรรม
ซึ่งการขออนุญาตลาของข้าราชการต้องลาให้ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องและยื่นขออนุญาตการลาแก่ผู้บังคับบัญชาให้ถูกต้องตามลำดับชั้นการบังคับบัญชา
การลาป่วยสิทธิการลาของข้าราชการไม่เกิน หกสิบ วันทำการต่อปีงบประมาณกรณีจำเป็นปลัดกรุงเทพมหานคร หัวหน้าสำนักงานกกหรือผู้อำนวยการสำนักให้ลาได้อีกไม่เกิน หกสิบ วันทำการโดยการเสนอใบลาให้เสนอก่อนในวันลาหรือวันแรกที่มาปฏิบัติงานทั้งนี้ผู้มีอำนาจอนุญาตจะสั่งให้มีใบรับรองแพทย์ประกอบการพิจารณาได้ โดยทั่วไปกำหนดว่าลาป่วยเกิน สาม วันทำการควรมีใบรับรองแพทย์ประกอบดุลพินิจในการพิจารณา
การลาคลอดบุตรสามารถลาคลอดได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อครั้งโดยไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์อาจคาบเกี่ยวกับการลาประเภทอื่นได้โดยเมื่อเริ่มวันลาคลอดให้ถือว่าการลาประเภทอื่นนั้นสิ้นสุดลงทั้งนี้การคลอดบุตรที่ได้รับอนุญาตให้ลาคลอดและหยุดราชการไปแล้วแต่ไม่คลอดได้ตามกำหนดสามารถขอยกเลิกวันลาคลอดที่หยุดไปได้โดยให้ถือเป็นวันลากิจส่วนตัว
ลากิจส่วนตัวลาได้ไม่เกิน สี่สิบห้า วันทำการต่อปีงบประมาณ ในปีแรกที่เข้ารับราชการลาได้ไม่เกิน สิบห้า วันทำการ ลากิจเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อเนื่องจากลาคลอดลาได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันทำการแต่ไม่ได้รับเงินเดือน การเสนอใบลาต้องได้รับอนุญาตก่อนจึงหยุดได้หากจำเป็นไม่สามารถรออนุญาตต้องชี้แจงเหตุผลโดยเร็วกรณีมีเหตุพิเศษ จำเป็นต้องหยุดไปก่อนโดยไม่อาจส่งใบลาให้ส่งใบลาพร้อมเหตุผลทันทีในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการ ทั้งนี้หากถ้ามีราชการจำเป็นสามารถเรียกตัวกลับได้
การลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตรสามารถลาได้ไม่เกิน สิบห้า วันทำการโดยภริยาต้องเป็นภริยาที่ถูกต้องตามกฎหมายถ้าเป็นการลาเมื่อพ้น สามสิบ วันนับแต่ภริยาคลอดบุตรจะไม่ได้รับเงินเดือนระหว่างลาเว้นแต่ปลัดกรุงเทพมหานครหรือผู้อำนวยการสำนักเห็นสมควรจะจ่ายเงินเดือนระหว่างลานั้น แต่ไม่เกิน สิบห้า วันทำการ การเสนอใบลาต้องได้รับอนุญาตก่อนหรือในวันที่ลาภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่คลอดบุตร
การลาพักผ่อนข้าราชการมีสิทธิ์ลาพักผ่อนประจำปีงบประมาณหนึ่ง สิบวันทำการ ข้าราชการที่ได้รับบรรจุเข้ารับราชการยังไม่ถึง หก เดือนไม่ได้รับสิทธิ์ลาพักผ่อน ผู้ที่รับราชการติดต่อกันไม่ถึง สิบ ปีสะสมวันลาพักผ่อนได้ โดยวันลาพักผ่อนสะสมกับวันลาพักผ่อน ในปีปัจจุบันรวมกันแล้ว ต้องไม่เกิน ยี่สิบ วันทำการ ผู้ที่รับราชการติดต่อกันมาตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป สะสมวันลาพักผ่อนได้โดยวันลาพักผ่อนสะสมกับวันลาพักผ่อนในปีปัจจุบันรวมกันแล้ว ต้องไม่เกิน สามสิบ วันทำการ
การลาอุปสมบทหรือลาไปประกอบพิธีฮัจญ์สามารถลาได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันโดยต้องไม่เคยลาประเภทนี้มาก่อนและรับราชการไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีโดยมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนระหว่างลาไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหากต้องการลาอีกในภายหลังจะไม่ได้รับเงินเดือนระหว่างลาโดยยื่นใบลาก่อนอุปสมบทหรือประกอบพิธีฮัจญ์ไม่น้อยกว่า หกสิบ วันและอุปสมบทหรือ เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ภายใน สิบ วันนับแต่วันเริ่มลาเมื่อลาสิกขาหรือประกอบพิธีฮัจญ์เสร็จแล้วรายงานตัวปฏิบัติราชการภายใน ห้า วันทั้งนี้การขอถอนวันลาถือว่าวันที่หยุดไปเป็นวันลากิจส่วนตัว
ลาเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพล ให้รายงานการลาต่อผู้บังคับบัญชาก่อนวันเข้ารับการตรวจเลือกไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนับแต่เวลารับหมายเรียก รายงานแล้ว ให้ไปเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพลตามวันเวลาในหมายเรียก โดยไม่ต้องรอรับคำสั่งอนุญาต เมื่อพ้นจากการเข้ารับการตรวจเลือกหรือเข้ารับการเตรียมพลแล้ว ให้มารายงานตัวกลับเข้าปฏิบัติราชการต่อผู้บังคับบัญชาภายใน เจ็ด วันยกเว้นเมื่อมีเหตุจำเป็น อาจขยายเวลาให้ได้แต่รวมแล้วไม่เกิน สิบห้า วัน
กรณีการลาไปศึกษาในประเทศต้องมีคุณสมบัติดังนี้ การไปศึกษาต้องพ้นจากทดลองปฏิบัติราชการแล้วหรือปฏิบัติการวิจัยต้องรับราชการมาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ไปปฏิบัติการวิจัยวุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี มีเวลากลับมาปฏิบัติราชการชดใช้ได้ก่อนเกษียณอายุ หากเคยได้รับอนุมัติให้ไปศึกษาหรือปฏิบัติการวิจัยต้องกลับมาปฏิบัติราชการแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ต้องมีการทำสัญญาว่าจะกลับมาปฏิบัติราชการไม่น้อยกว่าระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาหรือปฏิบัติการวิจัยหรือชดใช้เงินรวมเบี้ยปรับเท่ากับสองเท่าของเงินเดือน
กรณีการลาไปศึกษาในต่างประเทศ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ ต้องพ้นจากทดลองปฏิบัติราชการหรือปฏิบัติการวิจัย ต้องรับราชการมาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ไปปฏิบัติการวิจัยวุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี มีความรู้ภาษาต่างประเทศ มีเวลากลับมาปฏิบัติราชการชดใช้ได้ก่อนเกษียณอายุ ร่างกายสมบูรณ์และมีสุขภาพอนามัยดี และไม่อยู่ระหว่างถูกตั้งกรรมการสอบสวน ทางวินัย หรือถูกฟ้องคดีอาญาต้องมีการทำสัญญาว่าจะกลับมาปฏิบัติราชการไม่น้อยกว่าระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาหรือปฏิบัติการวิจัยหรือชดใช้เงินรวมเบี้ยปรับสองเท่าของเงินเดือน
การลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศถือปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับการกำหนดหลักเกณฑ์การสั่งให้ข้าราชการไปทำการซึ่งให้นับเวลาระหว่างนั้นเหมือนเต็มเวลาราชการการลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศที่มีระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีเมื่อปฏิบัติงานแล้วเสร็จให้รายงานตัวเข้าปฏิบัติราชการภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาพร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงานภายในสามสิบวันนับแต่วันที่กลับมาปฏิบัติราชการ
การลาติดตามคู่สมรสต้องเป็นคู่สมรสโดยชอบด้วยกฎหมายที่คู่สมรสเป็นข้าราชการ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ แล้วคู่สมรสไปต่างประเทศเพื่อไปปฏิบัติงานกรณีคู่สมรสลาไปศึกษาฝึกอบรมปฏิบัติการวิจัย หรือดูงานณต่างประเทศไม่สามารถลาติดตามคู่สมรสได้ การขอลาคราวหนึ่งไม่เกินสองปีและขอลาต่อได้อีกแต่รวมแล้ว ต้องไม่เกินสี่ปีถ้าเกินสี่ปีต้องลาออกจากราชการ จะลาติดตามคู่สมรสได้ใหม่อีกเมื่อคู่สมรสได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือปฏิบัติงานประจำในประเทศไทยแล้ว และต่อมาได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติงานในต่างประเทศอีก
การลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพต้องเป็นผู้ทุพพลภาพหรือพิการจากการได้รับอันตรายหรือเจ็บป่วยเพราะเหตุปฏิบัติหน้าที่ราชการในหน้าที่หรือถูกประทุษร้ายเพราะเหตุทำตามหน้าที่เป็นผู้ทุพพลภาพหรือพิการจากการได้รับอันตรายหรือเจ็บป่วยเพราะเหตุอื่นและผู้มีอำนาจสั่งบรรจุพิจารณาแล้วเห็นว่ายังสามารถรับราชการต่อไปได้ ซึ่งลาได้ครั้งหนึ่งตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในหลักสูตรไม่เกินสิบสองเดือนโดยต้องเป็นหลักสูตรที่รับรองจากหน่วยงานของทางราชการ ช่องทางการติดต่อฝ่ายบริหารงานทั่วไปสำนักงานการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดกรุงเทพมหานครชั้นสี่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครโทร หนึ่งสามสองสาม หนึ่งสามสองสี่ หรือ ศูนย์ สอง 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 สี่ ห้า สาม เก้า สาม ขอบคุณค่ะ